สวัสดีค่ะ ผู้รักบอนสีทุกท่าน ลูกๆหลานๆทุกคน วันนี้ป้าสุจะเอา บอนมานำเสนอเรื่องของ บอนการเลี้ยงบอนที่ในตู้อบกับเลี้ยงกลางแจ้งนะคะ ว่าเขาจะแตกต่างกันอย่างไร โดยคงต้องเอาเป็นชายชลเนี่ยแหละค่ะ เพราะชายชลเนี่ยป้าสุปลูกไว้หลายต้นแล้วก็ปลูกพร้อมๆกันขนาดเดียวกัน แล้ว ต้นนี้ก็คือเอาไว้นอกตู้ ก้านจะแข็งแรง ข้อดีของการเอาไว้นอกตู้ได้แสงเต็มที่ก็คือเนี่ยก้านจะใหญ่แข็งแรง แล้ว เนี่ยค่ะ ใบก็จะใหญ่ไปด้วย ดูแลง่าย การที่อยู่นอกตู้เนี่ยเราอยากมองเมื่อไหร่ก็เห็นใช่ไหมคะ เดินผ่านก็เห็นความ สวยงามของเขาชื่นใจที่เขา มีใบที่สวย เราก็ชอบใช่ไหมคะ ข้อดีของเขาเนี่ยที่เวลาเขาอยู่นอกตู้เนี่ย ถ้าอยู่ในตู้อบแล้วเราก็ไม่เห็นใช่ไหมคะ ต้องไปแอบดูในตู้อบ เราปลูกเราก็อยากจะชื่นชมเนาะ เขาได้แสงเต็มที่ก้านเขาก็จะแข็งใบจะใหญ่แข็งแรงค่ะ ข้อเสียก็คือ แมลงหนอนกินได้ง่ายๆ โรคจะเยอะกว่าหน่อยนึง พวกเชื้อราเงี้ยค่ะ แต่อย่างอื่นเขาก็ดี การได้แสงแบบเนี้ยได้เต็มๆตั้งแต่ แสงตอนช่วงเช้านะคะ จะดีมากเลย แต่ตอนบ่ายแดดจะแรงก็อย่าไปตากแดดเยอะเนาะ อันนี้ป้าสุเลี้ยงกลางแจ้งนะคะ จะแจ้งทีเดียวเลยก็ไม่ได้คือตอนช่วงเช้าเขาจะได้แดดแหละ พอบ่ายๆก็ได้เป็นแสงค่ะ เพราะว่าไม่ได้เอาเข้าตู้อบสำหรับบอนต้นนี้นะคะ จะเอาไว้ข้างนอกตู้อบ เลี้ยงเขามานานแล้วค่ะ อันนี้ สวยนะคะ ส่วนต้นนี้ป้าสุปลูกพร้อมกันกับต้นเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แต่เอาไว้ในตู้อบเนาะ ดูความแตกต่างสิคะ เขาจะแตกกิ่งก้านสาขาได้เยอะ เขาเรียกว่าหลอดเนาะ แล้วแต่ใบเขาก็จะบอบบางกว่า นุ่มนิ่ม ดูแบบว่าไม่แข็งแรงเนาะ ก้านก็ยิ่งอ่อน ไม่แข็งแรง เท่ากับการที่เอาออกไว้กับแดดกับภายนอกเนาะ แล้วแต่ว่าข้อดีของการเอาไว้ในตู้อบก็คือ เขาแตกหลอดง่ายมากค่ะ มันถึงจะแบบ ใบยังไม่ตกเลย ก็แตกอีกแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะแตกหลอดง่าย จะเลี้ยง ง่ายก็ตรงที่เขาโรคก็ไม่มี แมลงก็กินไม่ได้เนาะเขาอยู่ในตู้อบ ดูใบสองใบเทียบกันสิคะเนี่ย เขาอยู่ข้างนอกกับข้างในเนาะ อันนี้ มีหลอดแล้วอันนี้สามก้าน ก็เหมือนจะตกก้านหนึ่งแล้วอันนี้จน5ก้านก็ไม่ยอมตกแล้วก็ยังมีเพิ่มหลอดมาอีก1หลอด นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะตกกันง่ายๆเนี่ยค่ะแต่ข้อแตกต่างคือเขาแตกหลอดง่าย โตไว แต่ถ้าเอาไว้ข้างนอก แล้วก็ใบตกง่ายกว่านะคะ แมลงโรคภัยก็จะมากกว่า แต่เราก็ได้ชื่นชมความงามของเขาเนาะ เช้ามาก็เดินผ่านก็เห็นของความงามของเขา ว่าความเปลี่ยนแปลงเขาเป็นยังไงบ้าง เห็นเขากัดสียังไงบ้างนะ แต่ถ้าอยู่ในตู้อบอ่ะเราจะไปดูก็ลำบากสวนใหญ่ๆเขาก็ไม่ให้เราดูได้อย่างแบบว่าเขาบอกว่าถ้าปิดตู้แล้วก็ ไม่ควรที่จะเปิดตู้บ่อยๆ เราเปรียบเทียบให้ดูนะคะ2ใบกับ2สถานการณ์ บางรังบอนใหญ่ๆเวลาป้าสุไปดูนะเขาจะให้เอามือล้วงเข้าไปควานดูว่าต้นไหนเอาต้นไหนเงี้ยค่ะเขาจะไม่ให้เปิดบ่อยเขาบอกว่าจะน็อกอากาศ เขาจะไม่ได้เปิด พลาสติกคุมรังบอนเขาอยู่บ่อยๆนะคะ นี่มันถึงจะสวยงามนะคะถ้าเราเปิดบ่อยอากาศเขาก็จะเปลี่ยนแปลงบ่อยใช่ไหมคะ ข้อดีข้อเสียก็ชั่งใจเอานะคะว่าเราจะเอาไว้ข้างในหรือข้างนอกเนาะอย่างต้นนี้ก็ป้าสุก็ เอาไว้ในตู้อบค่ะ เขาก็จะแตกหลอดบ่อยเห็นไหมคะแตกกิ่งก้านสาขาได้ง่ายต้นนี้เป็นต้นที่ป้าสุเคยทำ คลิปว่าโชว์ว่าโคนต้นเขา ป้าสุจะไม่ถมดินเยอะจะโชว์โขดเขานะคะแล้วเขาก็แตกออกมา เป็น บอนต้นใหม่ ซึ่งแดงทั้งต้นเลยแล้วมีคนไปจดทะเบียนชื่อสิริพร ก็เลยต้องเรียกสิริพรตามนั้นนะ นี่ค่ะบอนต้นเล็กๆที่เกิดจากชายชล แล้ว ไม่เขียว มีแต่สีแดงเขาเรียกสิริพรมีคนไปจดทะเบียนแล้วนะคะ ป้าสุก็เลยมีสิริพรจากการโชว์โขดมา1ต้น นะคะ บอนสีชายชล ทุกบ้านคงจะมีกันนะคะมันตอนนี้ไม่แพงแล้วค่ะ เนี่ยค่ะเวลาที่จะรับแสงคือแสงแดดก็คือแบบนี้นะคะ ถ้าเราเอาใส่ตู้อบใส่กระถางอบแล้วเอาไปตากแดดแบบนี้ไม่ได้นะคะ บอนจะเน่า เขาเรียกอะไรจะนึ่งจะเหมือนนึ่งนะคะจะร้อนเกินไป ถ้าเราไม่ได้ตู้อบเราเอาไปไว้ในตรงแสงอะได้ ถ้าเราแบบว่า ไม่ได้ใส่ตู้อบแบบเนี้ยเราเอาไปไว้ที่แสงได้ข้างนอกตากแดดได้ แต่ถ้าใส่ถุงใส่อบไปแล้วอย่าเอาไปตากแดดแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวบอนจะเน่าจะนึ่งจะเหมือนเอาไปนึ่งนะคะจะสุกหมดเลย ต้องเอาไว้ในร่มแต่โดนแสง และข้อเสียอย่างหนึ่งของเลี้ยงนอกข้างนอกก็คือเนี่ยลมนะคะ บอนจะไม่ชอบลมแรงๆ เพราะกิ่งเขาหนัก เขาจะทานกับใบไม่ไหวเนาะจะหักได้ นี่คือเหตุผลข้อดีข้อเสียของการเอาไว้ในตู้อบไว้ข้างนอก แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนนะคะว่าใครจะชอบแบบไหน ใครสะดวกแบบไหนเนาะ เพราะชายชลเขาจะใบหนักเวลาโดนลมแรงๆก็หักง่ายๆซะเลยค่ะ ฉะนั้นป้าสุก็จะต้องเอาหลบลม แต่แดดจะไม่หลบค่ะแดดก็จะเอาไว้กลางแจ้งแบบนี้ ถ้าเราไม่ได้เอาใส่ตู้อบนะคะ มีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า